Dewalt DCF840N นะครับ ตัวนี้เป็นไขควงกระแทกนะครับไร้สายจากแบรนด์ Dewalt ในซีรีส์ XR brushless นะครับ ก็คือมอเตอร์ไม่มีแปรงถ่านไร้แปรงถ่านนั่นเอง ใช้แรงดันไฟฟ้า 20 โวลต์ max ลิเธียมไอออนนะครับ ก็ใช้กับแบต 18 โวลต์รุ่นเก่าได้ด้วยนะ ตัวนี้เป็นไขควงกระแทกไร้สายที่ออกมานานมากแล้วนะครับ หลายปีแล้วน่าจะ 6-7 ปีหรือนานกว่านั้นอีกนะ ซึ่งปัจจุบันก็จะมีรุ่น 845 850 860 และ 870 ออกมาเติมเต็มแล้วนะครับ เป็นรุ่นที่ออกมาหลังๆนะตัวนี้ก่อนหน้านี้จะเป็น 887 มั้งนะครับก่อนเจ้าตัวนี้ ตัวนี้จะมาในลักษณะขนาดที่compact กว่า 887 นะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยี brushless ที่มีด้วย หน้าตากับขนาดของเจ้าตัวนี้จะขนาดใกล้เคียงนะครับ แล้วก็หน้าตาคล้ายกับ DCF 801 นะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ลองคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ pop up ขึ้นมาก็จะพาไปที่รีวิวเจ้าตัวนั้น แต่เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยดูไปเดี๋ยวผมจะเอามาเปรียบเทียบกับ DCF 801 รุ่นแล้วก็ตัวเดียวกันกับที่ผมเคยรีวิวเมื่อนานมาแล้วนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 ปลายๆนะ2,700 2,900 แล้วแต่ร้าน ผมซื้อเจ้าตัวนี้จาก Home Pro นะครับในราคา 2,900 แต่มีโปรส่วนลดอะไรก็เอาซะว่า 2,000 กลางค่อนไปทางปลายแล้วกันนะไม่ถึง 3,000 845 จะมีสวิตช์เลือกตรงฐานตรงนี้นะครับ ราคาก็จะ 3,000 กว่า 850 ก็จะ 3,000 ปลายๆแล้วก็ 60 ก็จะประมาณ 4,000 กว่า 70 ก็ประมาณ 5,000 กว่าขึ้นไปนะครับ ตัวนี้มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 192 นิวตันเมตรนะครับ อัตราการหมุน speed เร็วสุดอยู่ที่ 3,200 round per minute หรือว่า RPM นะครับ รอบต่อนาทีนั่นเอง คือตั้งแต่ 0 จนถึง 3,200 แล้วแต่เรากดเลือก trigger นะครับ อัตราการกระแทกนะครับอยู่ที่ 0 ถึง 4,200 ครั้งต่อนาที IPM นี่คือ Impact per minute นะครับ ก็คือการกระแทกต่อนาที 4,200 ครั้งถือว่าถี่มากเลย แล้วก็มีไฟ LED ส่องสว่างด้วยนะครับเขาบอกว่า maximum initial battery voltage measured without a workload นะครับ is 20 volts nominal voltage is 18 volt ก็คือวัดระดับแรงดันแบตเตอรี่เปล่าๆ ไม่มีการใช้งานอยู่ที่ 20 นะครับ แต่ว่าแรงดันปกติอยู่ที่ 18 เพราะฉะนั้นใช้แบต 18 โวลต์ได้นะครับ ข้างกล่องก็จะบอกว่าเป็น Dewalt DCF 840N บางคนยังสงสัยว่า N กับไม่ N ต่างกันยังไงนะครับสำหรับ Dewalt นะ ถ้าเป็น N ต่อท้ายนะครับ ทุกรุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไขควงสว่านหรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้ามี N ต่อท้าย เท่ากับตัวเปล่า ไม่มีแบต ไม่มีแท่นชาร์จ ไม่มีกล่องแข็ง ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่กล่องกระดาษกับตัวอุปกรณ์ ก็คือถ้าเป็น 840 แล้วมีอย่างอื่นต่อท้ายที่ไม่ใช่ N เนี่ย มันจะแพงกว่านี้ ออปชันมากกว่านี้นะ ตัวนี้เป็นตัวเปล่านั่นเองเนาะ เฉพาะตัวเครื่องมือเท่านั้นนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่ ไม่มีแท่นชาร์จ ไม่มีอะไรเลย นี่ด้านหลังก็มีwarranty 3 ปีนะครับ ในประกันของ Dewalt นะครับโอเคเราลองมาเปิดกล่องดูข้างในเขาให้อะไรมาบ้างนะ 840 เนี่ยเป็นไขควงกระแทกรุ่นเก่าที่สุดเท่าที่ผมทราบแล้วกันเนาะนะครับก่อนหน้านี้ก็ 887 เนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ มีคู่มือใบรับประกันอะไรต่างๆให้มา นอกเหนือจากนี้จะมีตัว belt clip นะเป็นคลิปสำหรับห้อยเข็มขัดช่างแล้วก็มีตัวสกรูติดตั้งมา 1 ตัวเดี๋ยวมาติดตั้งให้ดู นะครับนอกจากนี้ก็จะมีตัวอุปกรณ์แน่นอนนะมาในถุงพลาสติกอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตัวอุปกรณ์จะมีแค่ bare tool นะครับหรือว่าตัวเปล่าเท่านั้นนะครับไม่มี แบตเตอรี่ไม่มีที่ชาร์จอะไรมาเลยมาแค่นี้เลยนะครับล้นๆแบบนี้นะครับซึ่ง ถ้าลองสังเกตดูจะเห็นได้ชัดเลยว่าหน้าตาของเขาเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงมากๆเลยกับ DCF 801 นะครับค่อนข้างมากเลยนะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันหลังๆแล้วกันก่อนอื่นเราลองมาชั่งน้ำหนักเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้กันก่อนนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆสงสัยกันว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ไม่มีแบตเตอรี่นะครับตัวเปล่าเมื่อลองชั่งดูนะครับอยู่ที่ 871 กรัมแล้วก็ชั่งรวมคลิปกับตัวสกรูแล้วก็ซองพลาสติกนี้ด้วยนะครับน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ก็ จาก 871 เป็น 895 นะครับก็ถือว่ามีน้ำหนักประมาณหนึ่งแหละ under 1 กิโลนะครับส่วนความสูง มิติต่างๆของตัวอุปกรณ์เนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดถึงซะทีเดียวนะครับโอเคเราลองวัดคร่าวๆแล้วกันนะความสูงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ under 8 นิ้วหรือ 20 เซนนะครับไม่ถึง 20 เซน19 หน้าถึงหลังนะครับวัดคร่าวๆอีกเหมือนกันก็อยู่ที่ประมาณ 13 เซนครึ่งได้นะประมาณ 5 นิ้ว 5 เศษ1ส่วน2 5 เศษ1ส่วน4หรือ 5.25 นิ้วโดยประมาณนะครับขนาดมิติของตัวอุปกรณ์เนี่ยจะมีขนาดไซส์ที่ หน้าสั้นกว่าตัวเล็กมากกว่านะครับ DCF 887 ซึ่งตัวใหญ่กว่านี้นะครับแล้วออกมาก่อนหน้านี้ตัวนี้ก็เหมือนเขาลดขนาด compact ลงแต่ว่ายังคงประสิทธิภาพแล้วก็ความแรงไม่แพ้กับ 887 เลยนะตัวนี้ก็มีแรงบิดสูงถึง 192 นิวตันเมตรรอบถึง 3,200 รอบต่อนาทีกระแทก 4,200 ครั้งต่อนาทีเลยนะครับถือว่า ใช้งานทั้งงานไม้นะครับ DIY หรือว่างานเหล็กงานอะไรพวกนี้นะครับงานติดตั้ง ฉนวนหรือว่าหลังคานะครับที่เป็นสกรูหลังคานะครับขันไม้กระแทกอะไรพวกนี้น่าจะสบายเลย ส่วนวัสดุที่การนำมาใช้ผลิตนะครับตัวของไขควงตัวนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเรามาดูกันครับ ตัวของบริเวณหัวชักด้านหน้าตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับซึ่งดึงเพื่อเสียบดอกเข้าไปได้นะครับแป้นตัวชักเนี่ยจะกว้างกว่า 801 นะครับที่ตัวเล็กกว่าเล็กน้อยมีไฟ LED ส่องสว่างจำนวน 3 จุดด้วยกันนะครับน่าจะเป็น 3 ดวงเลยนะเป็น COB LED หรือว่า Chip on Board เป็นดวงไฟขนาดเล็กส่องสว่างกระจายรอบๆตัวท้ายชักตรงนี้ตัว bumper จะเป็นยางกันกระแทกนะครับทั้งหมดเลยตรงนี้แล้วก็ส่วนที่เป็นด้านหน้าของตัวสว่านหรือว่าไขควงไฟฟ้าตัวนี้นะครับจะเป็นอลูมิเนียมเคสซึ่งป้องกันการกระแทกหรือว่า ช่วยให้การใช้งานทนทานขึ้นนะครับ เป็นลักษณะคือล้นๆเรียบๆแบบนี้ มี bumper ด้านข้างที่เป็นยางนะครับ แม้ว่าไม่มีสัญลักษณ์กระแทกเป็นค้อนนะก็ตาม แต่ว่าไขควงตัวนี้เป็น Impact driver หรือว่า hammer drill นะครับ hammer driver แน่นอนเราสามารถที่จะวางแบบนี้ได้โดยที่ตัวเคสจะไม่กระแทกโดนพื้นนะครับ เพราะว่าตัวยางนี้มันจะคอยรองรับอยู่ ด้านข้างฝั่งซ้ายมือจะมีสัญลักษณ์ Dewalt พร้อมกับช่องระบายอากาศอยู่เยอะมากเลย แล้วก็แจ้งไว้ชัดเจนว่าเป็น 20V max นะครับ brushless คือมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน แรงดัน 20 โวลต์นะครับ ด้านบนเป็นพื้นที่ว่างนะครับ ไม่มีปุ่มกดหรือว่าปุ่มเลื่อนอะไรเหมือนกับ 801 ที่ตัวเล็กกว่าใช้กำลังน้อยกว่า เดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบให้ดู แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีสเปคทางอิเล็กทรอนิกส์บอกว่าเป็น DCF 840 นะครับ 840 Impact Driver ก็คือขันไขกระแทกนะครับที่ 4,200 Impact per minute หรือว่ากระแทก 4,200 ครั้งต่อนาที 18 โวลต์ 20 โวลต์ max นะครับ แล้วก็อัตราการหมุนความเร็วอยู่ที่ 3,200 รอบต่อนาทีสูงสุดนะครับ ส่วนบริเวณด้านล่างตรง grip ตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม Control ซึ่งเราสามารถจะเลื่อนนะครับ ดันไปซ้ายไปขวา เพื่อการขันไปซ้ายหรือขวา หรือว่าการขันเข้าหรือการคลายออกนั่นเอง ผลักตรงกลางแบบนี้ trigger หรือว่าไกจะกดไม่ได้เป็น safety เมื่อดันนี้ก็จะเป็นการคลายออกนะครับ เมื่อดันจมก็จะเป็นขันเข้านั่นเอง ปุ่มเป็นปุ่มแบบหน้าเรียบกว้างนะครับ แล้วก็กดง่ายด้วย จะใช้นิ้วกลางกดแบบนี้ก็ได้นะครับ สำหรับการ control ได้หมดเลยนะครับ จะใช้นิ้วกลางนิ้วชี้ได้หมด ส่วนของ grip เนี่ยเป็นส่วนที่ Dewalt ทำมาได้ดีอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเขาออกแบบมาเป็นลักษณะคือเป็นคลิปเป็น grip ไม่ใช่คลิป เป็น grip ที่หุ้มด้วยยางสังเคราะห์สีดำนะครับ บนตัวพลาสติกที่เป็น ABS หรือว่าเป็น glass filled nylon สีเหลือง โดยด้านท้ายของเครื่องเนี่ยจะมีบอกเป็น brushless motor อีกทีหนึ่งพร้อมกับ bumper ซึ่งเราสามารถจะวางในลักษณะนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเก็บเป็นวางยืน วางตะแคงก็ช่วยป้องกันความเสียหายจากการกระแทกหรือการใช้งานได้เหมือนกัน grip เนี่ยจะมีผิวลายกันลื่นอยู่บริเวณด้านหลังตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็โค้งทำให้จับได้ค่อนข้างสูง control ตัวไขควงได้ง่ายเมื่อใช้มือเดียวหรือว่าใช้ 2 มือประกอบกัน ลายกันลื่นตรงนี้ก็ทำออกมาได้ดีด้วย แล้วก็ตำแหน่งของปุ่มสวิตช์เนี่ยสามารถจะใช้นิ้วโป้งดัน หรือว่าใช้นิ้วชี้ดัน เปลี่ยนโหมดได้สะดวก แล้วก็ล็อกได้สะดวกมากๆนะครับ เหมือน safety ปืนบางชนิดเลย ลาย strip ด้านหน้าเป็นลายแนวขวางแนวนอนนะครับ มีอยู่ตลอดเลย แล้วก็จะบอกที่ด้ามอีกว่าเป็น brushless motor หรือว่ามอเตอร์ไม่มีแปรงถ่าน brush คือแปรง less ก็คือไร้แปรงนะครับ ก็เป็นคาร์บอนที่ทำให้ตัวมอเตอร์รุ่นเก่าเนี่ยทำงานได้ แต่ตัวนี้เขาตัดระบบนั้นออกนะครับ brushless เนี่ยหรือว่ามอเตอร์ไร้แปรงถ่านเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างก็คือ ให้พลังงานที่เสถียรแล้วก็สม่ำเสมอนะครับ แรงเร็ว ความร้อนที่เกิดขึ้นในการใช้งานสะสมน้อยนะครับ ประหยัดพลังงานมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีขนาดมิติที่เล็กทำให้ออกแบบเครื่องมือได้มีขนาดเล็กน้ำหนักเบาแล้วก็คล่องตัวขึ้นกว่าเดิมมาก ด้ามเป็นส่วนที่ Dewalt ทำมาได้ดีตลอดนะครับ ทั้งลายการลื่นกราฟิกแล้วความหนาของด้าม ซึ่ง grip แล้วจับถนัดมาก แล้วผมบอกเลยว่าด้ามของ Dewalt เป็นด้ามไขควงและสว่านไร้สายที่ดีมากนะครับในอุตสาหกรรมผลิต Power Tool แบรนด์หนึ่งเลยนะครับ ผมว่าดีกว่า Milwaukee ซะด้วยซ้ำนะ แต่ Milwaukee คือถ้าเป็น 12 โวลต์ด้ามจะอ้วน Bosch พวกเนี้ยแต่ Makita ก็ด้ามดีนะครับ แต่ผมว่าด้าม Dewalt เนี่ยดีกว่านะครับ แล้วก็เนื่องด้วยราคาด้วย service แล้วประกันหลังการขายก็ทำออกมาได้ดีมากๆด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นตัวยอดนิยม ไม่ใช่ตัวยอดนิยมสิ ยี่ห้อยอดนิยมของใครหลาย ๆ คนนะครับ ส่วนฐานตรงนี้จะบอกรายละเอียดไว้นะครับ เป็นข้อมูลนะครับ ผู้ผลิตก็คือเป็น Black and Decker Inc. นะครับ East Maryland blah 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 ตัวนี้ทำในประเทศจีน มันมีบางตัวบางรุ่นนะครับ บางล็อตทำในเกาหลีด้วยนะครับ ส่วนฐานตรงนี้ก็จะหุ้มยางมาหมดเลยนะ ซึ่งผู้ใช้งานเวลาจับเนี่ย มือใหญ่สามารถจะเลื่อนมือขึ้นหรือว่าลงมาก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดเลย แล้วก็บริเวณฐานด้านข้างจะมีซ็อกเก็ตสำหรับติดตั้งคลิปห้อยเข็มขัดตะเกียนะครับ แล้วก็มี mark Dewalt ไว้ด้วย ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะติดด้านซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ ส่วนด้านหลังตรงนี้เหมือนเป็นรู lanyard หรือว่ารูสายล่ามสำหรับเข็มขัดหรือว่า chest rig นะครับ ฐาน Contact แบตเตอรี่จะมีอยู่ 4 ช่องนะครับ แบบนี้เป็นคลิปขึ้นมา แล้วก็ Dewalt เองยังบอกปีแล้วก็เดือนช่วงสัปดาห์ที่ผลิตด้วยก็คือปี 2024 สัปดาห์ที่ 35 ถึง 47 นะครับ ตามนี้เลย ก็เป็นไขควงที่น่าใช้ เดี๋ยวเราลองมาใส่แบตเตอรี่เข้าไปดูครับ แล้วลอง operate ดูนะสำหรับแบตเตอรี่ที่ผมจะมานำมาทดสอบในวันนี้นะครับ เป็นของ Dewalt เอง Series XR รุ่น DCB 182 ความแรงดันนะครับ อยู่ที่ 20 โวลต์ max lithium ion และความจุอยู่ที่ 4.0 แอมป์นะครับ mAh นะ ก็เล็กกว่าเจ้า 5.0 6.0 flex volt อะไรพวกนี้นะครับ ราคาแบตตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 1,700 นะครับ ก็เป็นแบตแท้แบบนี้นะครับ มีระบบล็อก แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีบอกอีกนะครับว่าเป็นปี 2024 สัปดาห์ที่ 45 ถึง 47 เหมือนกันนะครับ นี่แบบนี้เลยนะ แล้วมีตัวเช็คแบตด้วยนะ นี่ก็เป็นไฟสีเขียว 3 เต็มนะครับ 2 เหลือครึ่งหรือว่า100นะครับ 1 ก็คือต่ำมากนะ เป็นแบต XR 4 MR ธรรมดาเลยนะ มันจะมีรุ่น 5 MR ด้วยมากกว่านี้ก็ใหญ่กว่านี้นะครับ 1,700นะมั้ง 1,500 1,700นะ ถ้าเป็น 5 MR รู้สึกจะเป็น 2,000 หน่อยๆ หรือ 1,900 นี่แหละนะ เอาแค่นี้เรามาลองกันดูนะครับ เวลาใส่แบตเตอรี่เนี่ยผมแนะนำว่าเล็งให้ตรงนะครับ จากนั้นก็สไลด์เข้าไปในสล็อตแบบนี้นะครับ แล้วก็บางคนชอบตบเข้าไปเลยก็ได้นะ แต่ผมว่าดีกว่าคือกดปุ่มนี้นะครับ แล้วดันแล้วปล่อยนะครับ เขี้ยวหรือว่าตัวล็อกมันจะได้ไม่หัก คราวนี้ปุ่มล็อกอยู่ไม่ทำงานนะครับ จะใช้งานก็คือกดปุ่มให้จมลงไปแล้วก็ดันสวิตช์นะครับ ทันทีที่เราสัมผัสสวิตช์นะครับลงไปเนี่ย ไฟจะติดสว่างขึ้นมาทันทีนะครับ ซึ่งไฟสว่าง 3 ดวงเนี่ยก็ถือว่าส่องสว่างเป็นพื้นที่กว้างนะครับ แล้วใช้งานในระยะใกล้ได้เลยนะ ไม่ว่าจะใช้งานในพื้นที่ที่อับแสง เช่นทำงานช่างในอาคาร เข้าไปในซอกนะครับเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรก็ตามนะครับ หรือจะเป็นงานเหล็ก แล้วก็speed ความเร็วของตัว ไขควงตัวนี้นะครับ มันก็ variable ก็คือเรากดลงไปตื้นๆ มันก็จะหมุนช้าก่อน เห็นไหมแล้วหยุด อยู่ที่เราเลยนะครับ แล้วหยุดแทบจะทันทีด้วยนะ ไฟสว่างมากเนาะ ส่วนการติดตั้งดอกไขควงนะครับ ก็ สามารถจะเสียบดอกไขควงเข้าไปเลยนะครับ ด้วยการดันเข้าไป อันนี้ผมใช้ดอก Bits นะครับของ Milwaukee นะครับ เป็น Shockwave มั้ง รู้สึกจะเป็น P1 นะครับ P1 หรือ PH1 นี่แหละ ไม่มั่นใจเหมือนกัน เป็นดอกก้านกึ่งยาวนะ PH2 โทษที นะครับ เสียบเข้าไป ไม่ต้องดึงชักเลยนะครับ ไม่ต้องดึง collet เลยนะ มันก็จะล็อกอยู่เลยนะครับ ก็ นะครับ แค่นี้เอาออกก็ต้องดันนะครับ ยกอันนี้ขึ้น แล้วดึงตัวดอกออกนะครับ ใส่ลงไปได้เลย แต่เอาออกต้องดันขึ้นแล้วดึงออกนะครับ ซึ่ง ตัวนี้จะเป็นโหมดกระแทกตลอดนะครับ ไม่ว่าจะกดเบาหรือว่าแรงเนี่ย มันจะเริ่มกระแทก ตลอด ซึ่งวิดีโอการใช้งานเนี่ย ไปดูใน short video หรือว่าใน playlist Robin Woodland ก็ได้นะ ผมจะให้เพื่อนผมใช้งานนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่เป็นวิดีโอทดสอบการใช้นะครับ เป็นวิดีโอใช้งานจริง ๆ เลย เพราะว่าเขาเป็นช่างไม้อาชีพ เพราะฉะนั้นวิดีโอที่เห็นผมถ่ายนะครับ อันนั้นคือใช้งานจริง ๆ แล้ว อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับ ไม่ได้ซื้อมาสะสม ไม่ได้ซื้อมาเพื่อโชว์ เจาะแรงนั่นนู่นนี่อะไรไม่มีนะครับ ซื้อมาใช้งานจริงจัง ใช้ทุกวันวันละเยอะๆเลยนะครับ มันทนทานแค่ไหนก็ ค่อยดูกันว่าเป็นยังไง คราวนี้ผมจะลองถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เพื่อเปรียบเทียบกับ DCF 801 นะครับ ตัวเล็กที่ผมบอกเนาะ ดึงฐานออกก่อนนะครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่มันใหญ่กว่าเยอะนะครับ ผมจะเอา DCF 801 ที่เคยรีวิวไปในช่องไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้น่าจะสักปีที่แล้วได้ หรือเกือบจะปีหนึ่งแล้วนะครับ ผมซื้อมาช่วงเดือนพฤษภา แต่ว่า on air ช่วงไหนผมจำไม่ได้นะครับ ก็มาดูกัน ตอนนี้ขณะรีวิววันนี้เป็นวันที่ 30 เมษายน 2025 นะครับ ผมซื้อ DCF 801 มาในช่วงปี 2024 นะครับ น่าจะช่วงเดือนพฤษภา เพราะว่าตอนนั้นคือ เดินทางไปแล้วก็ไปที่ร้าน Hardware House บางนานะครับ เขาไปซื้อตัวนี้มา ถ้าพี่ๆเพื่อนๆจำมันได้นะครับ ที่ผม insert วิดีโอ ตัวนี้คือตัวเดียวกันกับในรีวิวเลยนะ แต่ปัจจุบันสภาพมันเป็นแบบนี้ครับ ตกใจกับสภาพว่ามันโทรมมากเลย มันเก่ามาก มันแบบเลอะเปื้อนมากเลย แต่มันยังใช้งานได้ดีมากๆนะครับ แม้ว่าจะผ่านไปปีหนึ่ง แล้วนี่คือสภาพของเครื่องมือของช่างที่ใช้งานจริงๆ ไม่ใช่เครื่องมือของ DIY หรือว่าเครื่องมือของหลายๆคนที่สะสม เราจะเห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือเยอะมากนะ เป็นแผงข้างหลัง นั่นนู่นนี่ ส่วนมากเครื่องมือเขาก็จะสะสมด้วย เขาก็จะถนอมทำความสะอาด หรือว่าระวังมากๆนะครับเป็นพิเศษ แต่สำหรับเพื่อนผมที่เขาเป็นช่างอาชีพเนี่ย เขามีเวลา maintenance บ้าง เช่นปัดฝุ่นตรง contact นะครับ หรือว่าอาจจะหล่อลื่นน้ำมันอะไรแบบนี้ แต่ว่าส่วนอื่นที่เราเห็นว่ามันเลอะกรังพวกนี้ก็จะเป็นฝุ่นที่เกิดจากการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจาะเหล็ก เจาะไม้นะครับ แล้วก็มีคราบน้ำยาคราบกาวต่างๆ เพราะมือเขาเปื้อนนะเป็นช่างไม้เขาจับสีบ้างอะไรบ้างก็จะติดอยู่ ซึ่งตัวนี้แม้ว่าสภาพจะโทรมเป็นซอมบี้ขนาดนี้ มันก็ยังใช้งานได้ปกติ ไม่มีอาการติดขัดหรือว่ามีปัญหาอะไรเลยนะครับ ดูกาวติดเต็มเลยนะครับ นี่สภาพนี่คือปีเดียวหน้าตาอย่างนี้ จากแบบนี้ใหม่ๆแบบนี้นะ กลายเป็นแบบนี้ได้ภายในระยะเวลาไม่ถึงปีหรือปีเดียวนะครับ นี่ก็คือสภาพของมัน คราวนี้ผมบอกว่ามันขนาดใกล้เคียงกันมากเลยนะ เพื่อนๆพี่ๆลองดูนะครับ ท้ายของตัวเครื่องเนี่ย สัดส่วนเกือบจะเท่ากันเลย ดูแบบนี้แทบจะแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็น 12 โวลต์ อันไหนเป็น 20 โวลต์นะครับ จริงๆ คือตัวซ้ายมือเป็น 20 ตัวนี้เป็น 12 นะ สติกเกอร์ก็ลอกไปแล้วด้วยนะเนี่ย นะครับ นี่นะ จะบอกอยู่ว่า 10.8 ถึง 12 โวลต์ max เห็นไหม ก็ชื่อรุ่นคือ DCF801 นะตัวนี้เป็นเวอร์ชันเกาหลีด้วยนะครับ เนี่ย ภาษาเกาหลี KR01 ตัวนี้เป็น B101 มั้งใช่ไหม B101 นะครับ ส่วนด้านบนเราจะเห็นว่าความคล้ายคลึงของเขาก็มีนะครับ เราจะเห็นว่าตัว 801 จะมีโหมดให้เลือกก็คือโหมดไขธรรมดา โหมดกระแทก low และกระแทก high นะครับ เป็นปุ่มให้กดตอนที่เราใส่แบตเตอรี่เข้าไป แต่ตัว 840 ไม่มีปุ่มกดเพราะ 840 ออกมาก่อนนะตัวนี้ออกมาหลังแต่เป็น 12 โวลต์เล็กกว่า น้ำหนักเบากว่า compact กว่า ตัวเรือนมอเตอร์นะครับ ก็จะเล็กกว่านิดนึง เพราะตัวนี้เขาเป็น 12 โวลต์อะเนาะ จะมีขอบตรงนี้ขึ้นมา อันนี้ไม่มีนะครับเรียบๆ ไฟ LED อันนี้จะเป็นแบบ 3 ดวงเหมือนกันแต่เป็นหน้าใสๆเลย แสงมันจะกระจาย แต่ตัวนี้แสงจะพุ่งกว่านะ เป็น 3 อันแบบแยก bumper ก็เป็นยางเหมือนกัน แล้วก็ส่วนชัก มันจะอ้วนแล้วก็หนากว่าเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ดูแบบนี้มันคล้ายๆกันแต่จริง ๆ มันไม่เท่ากันเนาะ นะครับ สัดส่วนมันคล้ายกันมากนะครับ คล้ายกันมาก หน้าตาก็คล้ายกันด้านข้างดูคล้ายกันไหม ตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้คล้ายกันมากนะครับ ช่องระบายกว้างกว่านะครับ ในรุ่นที่ใช้ 20 โวลต์ ส่วนไก grip อะไรก็แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ มาดูกันตรงที่ฐานเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว 12 โวลต์หรือ 801 เนี่ย ฐานตรงนี้เขาจะเล็กเพราะแบตเตอรี่เขาเล็กนะครับ แล้วก็เนี่ยปีเดียวเป็นแบบนี้ จากแบบนี้กลายเป็นแบบนี้ภายในปีเดียว คิดดูแล้วกัน ใช้งานจริงจังไม่มีมโนนะครับ ใช้งานหนักด้วย ตัวนี้ ผลิตปี 2023 ซื้อมาใช้ตอนปี 2024 นะครับ เนี่ยตัวนี้ฐานก็จะกว้างเพราะว่ารองรับแบตเตอรี่ 18 ถึง 20 โวลต์นะครับ ฐานก็จะกว้างกว่า นะโดยรวมก็คือเป็น Impact driver ที่ ออกมาเหมือนกับว่าเป็น 12 เวอร์ชัน12 โวลต์กับเวอร์ชัน20 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็กำลังสูงกว่าใช้แบตที่มีความจุ แล้วก็ ใช้งานได้ต่อเนื่องมากกว่า แต่ว่าความคล่องตัวตัวนี้มากกว่านะ เพราะแบตมันเล็กมันก็จะเบานะครับ แต่ตัวมิติอะไรใกล้เคียงกัน แล้วมีโหมดให้เลือกด้วยว่าไขอย่างเดียว ไขกระแทกต่ำไขกระแทกสูงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองเทียบกันดูคล้ายกันมากนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานตัวนี้ก็จะสภาพแบบนี้แหละนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับแบบนี้เลย โอเค ท้ายคลิปผมจะติดตั้งไอ้ตัวนี้แล้วกันนะครับ บางคนบอก พี่เจาะไม้ให้ดูหน่อย พี่เจาะเหล็กเจาะปูนเจาะอะไรไม่เจาะครับ ผมไม่เจาะให้ดู เพราะว่านั่นคือการทดสอบ แบบปื้ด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 3-4ตัว เจาะสกรูเจาะอะไร3-4ตัวนะครับ มันก็แค่นั้นอะ ไปถ่ายให้ดูตอนเขาใช้งานจริง ๆ เลยดีกว่านะครับ มันใช้งานจริง ๆ มันไม่เหมือนกันคนละอารมณ์กันกับ การทดสอบเลย เพราะทดสอบเนี่ยมันเป็นการลองให้ดูอะว่ามันทำแบบนี้ได้นะแต่ผมไม่ได้อยากจะลองให้ดูนะครับ ผมอยากจะใช้จริง ๆ เลยว่าพอใช้แล้วมันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งตัวสกรูเข้าไปนะครับสักครู่หนึ่ง โอเคนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตะกี้นะว่าผมจะพยายามไม่ทดสอบแบบเจาะไม้เจาะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ใช่ช่างนะครับ แล้วการทดลองทดสอบบางอย่างมันเป็นการ ให้ข้อมูลไม่ตรงให้ข้อมูลผิดๆไปกับผู้ชมได้นะ เพราะบางทีท่าทางการจับเครื่องมือผมมันอาจจะ ไม่ถูกนะครับ แล้วก็ การใช้งานบางทีเนี่ย หลายๆคนพอมาดูไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเข้าใจผิดไปว่าอ๋อมันทำแบบนี้ได้จริง ๆ มันอาจจะไม่ถูกนักนะครับแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งผม พยายามจะติดตั้งไอ้ตัวสกรูตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็ ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลประมาณหนึ่ง ถามว่าแล้วทำไมมึงไม่ใช้แบบไขควงตัวหนึ่งเพื่อขันก็อีกตัวหนึ่งมันไม่มีแบตไง ไม่เห็นจะยากเลยนะครับ ขันแบบนี้เข้าไปนะครับ มันยังหลวมๆก่อนตอนแรก อันนี้เป็น ratchet พอมาเริ่มตึงมันก็จะมี เพราะว่าหัวนี่เป็น PH2 นะครับ แต่ว่าไอ้ดอกไอ้เนี้ย มันเป็น PH1 P1 มันก็เลยไม่ค่อยพอดีกันเท่าไหร่นะครับ โยกๆอยู่ ไม่เป็นไร พอดีผมไม่มีดอก PH1 นะครับ เย็นๆนิดนึง โอเคครับ ก็ติดตั้งแล้วนะ ก็จะเป็น belt clip สำหรับเกี่ยวเข็มขัดช่างแบบนี้นะครับ จะเป็นการเกี่ยวเก็บก็ได้ จะมีแบบเหมือนเป็นซ็อกเก็ตเอาไว้เกี่ยวหรือเกี่ยวเข็มขัดก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวแบตเองก็เล็กสุดรู้สึกจะเป็น 2A มั้ง 2 ML หรือ 3 ML นี่แหละ เล็กๆเป็นแบนหรือจะใส่ power stack นะครับ flex volt อะไรก็ได้ ใหญ่เลยนะ 5A เนี่ยใหญ่กว่านี้อีกนะครับ อันนั้นผมไปติดกับ 860 แล้วนะ อันนี้ก็ซื้อมาอีกก้อนหนึ่งก้อนละพันปลายๆ 1,700 1,900อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือ Dewalt DCF840 นะ 840 เดี๋ยวมี 845 850 850 เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่คงไม่รีวิวซ้ำแล้ว แต่อันนั้นก็จะซื้อใช้นะครับ 845 887 870 นะครับ เดี๋ยวจะมาอีกในอนาคตก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ส่วนวิดีโอใช้งานไปดูเป็น short video หรือไปดูที่เพื่อนผมใช้เลย ใช้งานจริงจังเลยอันนั้น ไม่ได้มาลองเจาะสกรูไม่ให้ดูทำลายนั่นทำลายนี่ไม่มีนะครับ ใช้งานจริงจังมันใช้ยังไงเป็นแบบไหน ดูที่ช่างชีวิตช่างอาชีพในชีวิตจริงเขาใช้ดีกว่านะครับ ไม่ได้ลองให้ดู เพราะผมก็ไม่ใช่ช่าง แล้วก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลผิดๆนะครับ ไปกับผู้ชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้ารีวิวนี้ค่อนข้างยาวสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.